แฟนหงส์ท่านใดไม่ได้ติดเน็ตทรูไม่ต้องเสียใจครับรับชมคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลเชลซีสุดสัปดาห์นี้ผ่านฟรีทีวีอย่าง PPTV HD 36 ได้เลยในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 นี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ ข่าวความเคลื่อนไหวของนักเตะที่เป็นกองหลังวิ่งเร็วที่สุดในโลกนะครับคือใครและสำหรับผู้เล่น 11 ตัวจริงที่ลงสนามไปแล้วระหว่างลิเวอร์พูลเชลซีใครมีมูลค่าแพงกว่ากันนะครับคลิปนี้มีคำตอบก่อนเข้าชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะสำหรับเกม การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคู่สุดสัปดาห์นะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลเราเนี่ยก็จะไปเยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้นะครับซึ่ง ฟรีทีวีนะครับทาง PPTV 36 SD บ้านเราเนี่ยถ่ายทอดสดในเวลา 22.30 น.หรือเวลา 4 ทุ่มครึ่งสบายสบายเราได้ดูบอลทางฟรีทีวีกันอีกแล้ว จากข่าวความเคลื่อนไหวนะครับเขาได้มีการ เหมือนพรีวิวก่อนเกมนะเรียกน้ำจิ้มกันนะครับว่า ใครนะครับจะเป็นตัวตัดสินเกมก็ทางเดอะซันก็ได้มีการไป ตรวจจับนะเขาไม่รู้ไปตรวจจับยังไงตรวจจับนี่ไม่ได้ตรวจจับหมวกกันน็อกนะ <laughs> หรือว่าขับเร็วเกินกำหนดนะตรวจวัดนะครับสมรรถภาพการวิ่งของนักเตะในตำแหน่งต่อตำแหน่งที่จะมีผลต่อการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ระหว่างกองหลังของลิเวอร์พูลกับกองหน้าของเชลซีก็คือ กองหน้าของเชลซีก็เป็นทางติโมแวร์เนอร์นะซึ่งเคยมีข่าวคราวกับเรามาอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะย้ายไปเชลซีอย่างหน้าตาเฉยเลยทำเราอกหักดังป้อแบบน้ำตาเช็ดหัวเข่ากันเลยทีเดียว กับ เฟอร์กิล ฟานไดค์นะครับกองหลังซึ่ง มี ค่าตัวนะครับแล้วก็มีฝีไม้ลายมือเนี่ยเป็นอยู่ในระดับ world class ไปแล้วนะครับเขาได้นำ สถิตินะครับวัด ความเร็วของผู้เล่นทั้งสองคนเนี้ยซึ่งจะเป็นตัวตัดสินเกมมาเปรียบเทียบกันนะติโมแวร์เนอร์เนี่ยสำหรับติโมแวร์เนอร์เนี่ยวัดได้ความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ 33.80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็สำหรับเฟอร์กิล ฟานไดค์ของเราเนี่ยวัดได้ที่ 33.79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความจริงก็ไม่ได้ต่างกันมากมายอะไรนะแต่ว่าความเร็วระดับเนี้ยซึ่งมันห่างแค่ จุดทศนิยมเท่านั้นเองอะทำให้เฟอร์กิล ฟานไดค์เนี่ยแม้เป็นกองหลังเนี่ยแต่มี speed แค่ห่างแค่เนี้ยทำให้เขาเป็นกองหลังที่มีความเร็วที่สุดในโลกก็จะวัดกับติโมแวร์เนอร์ในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับซึ่งกระแสข่าวมา หลายๆสื่อก็ มีความรู้สึกว่าเทียบฟอร์มนะของติโมแวร์เนอร์นัดล่าสุดที่เจอกับไบรตันก็มีความรวดเร็วแล้วก็มีผลทำให้เชลซีได้ประตูจากจุดโทษกับฟานไดค์ที่เราพลาดง่ายๆนะครับในนัดเจอลีดส์เนี่ยคิดว่า แวร์เนอร์เนี่ยน่าจะเผาฟานไดค์ได้แต่ผมคิดในทางกลับกันนะครับกองหลังที่มีชั้นเชิงคลาสระดับเนี้ยแล้วก็ ผ่านเวทีต่างๆมาอย่างโชกโชนทั้งพรีเมียร์ลีกนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่างจากติโมแวร์เนอร์ซึ่งเจอแต่บุนเดสลีกามานะครับแล้วก็มาเจอกับ พรีเมียร์ลีกเลยเนี่ยความเขี้ยวนะครับความยากในการเล่นเนี่ยน่าจะมีมากกว่ารวมทั้งประสบการณ์ที่มีน้อยกว่าแล้วก็การผิดพลาดในนัดล่าสุดเนี่ยไม่น่าจะทำให้เฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังระดับ world class เนี่ยพลาดอีกเป็นครั้งที่2ผมคิดว่าเขาจะเก็บแวร์เนอร์ใส่กระเป๋ากลับบ้านสบายใจเฉิบไปเลยในนัดที่จะเจอกันวันอาทิตย์นี้ไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คิดว่าเจอร์เกนคล็อปก็น่าจะกำชับมาอย่างดีแหละว่าตัวไหนเป็นตัว key man หรือว่าเป็นตัวสำคัญของแต่ละทีมน่าจะกำชับให้จับติโมแวร์เนอร์เป็นอย่างดีแหละเขาก็ต้องรู้แหละมี scout ขนาดเขากำลังจะซื้อมาร่วมทีมซึ่งวิดีโอการเล่นเนี่ยเขาก็น่าจะมีเพียบพร้อมแหละก็น่าจะ ทำการศึกษาการเล่นของติโมแวร์เนอร์ไว้อย่างดีแล้วก็ กองหลังอย่างฟานไดค์สูง 190 เซนติเมตรแล้วมีความเร็วระดับนั้นนะทางเล่นของกองหลังเนี่ยเชิงสูงอย่างเขาเนี่ยไม่น่าจะ พลาดนะน่าจะเอาอยู่ผมมั่นใจนะไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูนะครับวันอาทิตย์นี้ผมว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์น่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ มีการคิดกันนะครับว่าค่าตัวนะครับของนักเตะระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลในนัดเปิดฤดูกาลนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเจอกับลีดส์กับเชลซีเนี่ยเจอกับไบรตันเนี่ย ทีมไหนมีมูลค่ามากกว่ากันนะครับปรากฏว่า เกมที่เชลซีเจอกับไบรตันเนี่ย11 ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยไม่มีฮาคิมซีเยกตัวใหม่กับ เบนชีเวลนะครับผู้เล่นตัวใหม่ลงเนี่ยปรากฏว่าค่าตัวรวมกันได้307ล้านปอนด์นะครับทั้ง11ตัวแต่ลิเวอร์พูล11ตัวจริงที่เจอกับลีดส์เนี่ยค่าตัวรวมกันได้353ล้านปอนด์ต่างกัน46ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลแพงกว่า <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับในตลาดนักเตะทั้งที่เราก็ ตลาดที่ผ่านมาเราลงแค่ซิมิคาร์ดไปคนเดียวนะครับแต่ว่าของเชลซีนี่ลงไปถึง พวกไค ฮาเวิร์ตนะครับติโมแวนเนอร์ฮาคิมซีเยกเบนชิเวลนะครับนี่ไม่รวมเตียโกซินวานะครับที่ได้มาฟรีๆอีกรวมทั้งสิ้น270ล้านปอนด์แต่พอลง11ตัวจริงก็ ลิเวอร์พูลแพงกว่าเฉยเลย ไม่น่าเชื่อนะครับแต่ว่าของเรามันจะเป็นเรื่องของการค่อยๆทยอยซื้อมากกว่าจนรวมมาเป็นนักเตะคุณภาพที่ทำให้เรา ได้ชื่นใจนะครับกับผลงานของบรรดา ผู้เล่นที่มีค่าตัว ในระดับนี้กันนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วก็จะมีรีวิวก่อนเกมระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลอีกสัก 2-3 วันนะครับผมจะมาทำรีวิวให้ดูว่า ก่อนเตะนะครับมีใครลงสนามบ้างความพร้อมของทั้ง2ทีมเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ